อ่ะ คู่ต่อไปนี้นะครับ เป็นคู่เอกคู่หนึ่งนะครับระหว่างเจ้ากระติบน้อยกับเจ้านิกบางมดนะครับ หรือว่ากระติบนิกพุทธบูชานะครับ วันนี้เจอกับเสกสรรทับทองทีมชาตินะครับ เสกสรรจับคู่กับน้องเชียร์ครับ น้องเชียร์สวนสยามนะครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมข้ามหัวนะครับน้องเชียร์แลกข้ามหัวกับเจ้านิกบางมดนะครับ คู่นี้ชิงรางวัลกันอยู่ที่ ไม่มั่นใจนะครับว่าสี่หมื่นหรือห้าหมื่นนะครับ สี่หมื่น คู่นี้ชิงรางวัลกันอยู่ที่สี่หมื่นบาทนะครับสี่หมื่นบาทเงินไทยนะครับไม่ใช่จาร์ดนะครับ พูดถึงเหลี่ยมข้ามหัวระหว่างเจ้านิกกับน้องเชียร์นี่เจ้านิก เหนือกว่าแน่นอนครับ แล้วก็ แต่ว่าเกมรับเนี่ยกับลูกยกเนี่ยเจ้าติ๊บกับเจ้าเสกนี่ ก็คือทั้งคู่ครับดีมีดีกันคนละอย่างครับ ฝั่งหนึ่งลูกข้ามหัวดีกว่าฝั่งหนึ่ง ลูกพื้นจะดีกว่านะครับนี่ครับเจ้าเสกครับ เสกสรรครับเสกสรรทับทองนะครับ ตัวยกทีมชาติไทยนะครับ ช่วงนี้โควิดครับ ยังไม่ปลดล็อกครับก็เลยมา เตะสายเดิมพันก่อนครับเจ้าเสกครับ กระติบน้อยนี่ครับยกแล้วก็ไปเจ้านิกนี่หัวเบอร์หนึ่งประเทศไทยนะครับเจ้านิกเจ้านิกนะครับ สนามนี้ถือว่าเป็นสนามของเจ้ากระติบกับเจ้านิกนะครับ แต้มศูนย์ต่อหนึ่งครับ เอากระติบหยิบส้นได้ครับยกมาสวยครับเจ้านิกอย่างนี้ก็เสร็จดีครับโอ้ โดนส้นเจ้าติ๊บครับ เอาแล้วครับ ไอ้สอนรามไม่จะหาลอยบ่พูดแล้วเกิน
ไหน
ไอ้สอนรามมาฟังหน่อย
มักตรงนี้แล้ว ผมเล่นขาในไปแล้ว
เท่าไหร่
หาร้อยแบ่งทุนไปสองร้อยผมเหลือสามร้อย
อ๋อ
ลงกับพี่เชียนไป เอาเงินมาเท่านั้น
แบ่งผมลอยหนึ่งกระจายความเสี่ยง
ฮะ
แบ่งผมลอยหนึ่งโอเคครับพอได้ลุ้นน้ำกันมวลๆ
จับมากก็ได้ตัวกับเสือเหลืองจับ
ว่าผมไม่อยากจับหลาย ผมว่าอยากจับหลายจับแค่พอได้ลุ้นซื่อ เดี๋ยวกรรมการเลื่อนแต้มผิดด้านครับ <laughs> ฝั่งทีมชาตินำสองต่อหนึ่งครับ เสกสรรเสิร์ฟวัดหัวเน็ตอย่างเดียวเลยนะครับ
หัวดีไหม เออ เออสุดยอดเลย
ดีกันคนละอย่างอ่ะฝั่งหนึ่งดีหัวฝั่งหนึ่ง ได้พื้น แต้มหนึ่งต่อสองครับ น้องเชียร์นี่ก็ดีกีนักเรียนไทยนะครับน้องเชียร์ตัวเล็กๆครับ ตัว ตีหัวของเจ้าเสกครับ สังกัดอยู่ค่ายสวนสยามครับ เรื่องหัวจิตหัวใจของทั้งคู่นี้ไม่ต้องห่วงครับ แต้มสองต่อหนึ่งครับ กระติบยก อ๋ออย่างนี้เจ้านิกก็หวานหมูดีครับ แต้มหนึ่งต่อสองครับ กระติบเสิร์ฟ อืมกระติบเกือบหยิบได้ครับลูกนี้ครับ โฟกัสโฟกัส เหยียบให้พี่นิดนึงโทษนะโทษนะตัวสูงกว่าเขาอะ <laughs> โทษนะโทษนะ <laughs> ถ้าพี่เวทไปยืนคู่ยังไงโฟกัสเนี่ยไม่ ผู้ชมไม่ได้เห็นเลยอะ <laughs> โอ้โหน้องนิกตีดีครับ
ทำไมตีผ่ากลาง
ตอนนี้ราคาฝั่ง ทีมชาติยังเป็นต่ออยู่นะครับ โอ้โหจะเสกยกดีมากครับ ลกโยกขี่บนหัวเน็ตหัวเน็ตเลยนะครับ น้องเชียร์ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับโมงธรรมชาติเลยครับ แต้มสองต่อหนึ่งครับ โอ้โหเจ้าติ๊บยกเสียครับ น้องนิกเปิดลูกแรกค่อนข้างห่างตัวเจ้าติ๊บนะครับ แต้มสามต่อหนึ่งครับ โอ้โหพลิกเน็ตจนได้ครับ สังเกตมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับ หกลูก <laughs> เจ้าเสกจะวัดหัวเน็ตหัวเน็ตอย่างเดียวเลยนะครับ ดูนะครับดูวิธีลูกเสิร์ฟเนี่ยครับ เสิร์ฟวัดหัวเน็ตอย่างเดียวครับเสิร์ฟแม่นมากครับ คือโดนแถบขาวบนแล้วก็พลิกเน็ตลงหน้าเส้นเลยครับลงหน้าเน็ตเลยนะครับ เสิร์ฟอย่างนี้ใครจะไปรับเลยครับ นี่ขนาดเสิร์ฟแปรนะครับ เสกสรรคนนี้ชนะน้องเก่งบ้านประขามมาแล้วนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีตายข้ามฟรีตายนะครับ แต้มห้าต่อหนึ่งครับ โอ้โหกระติบยกล้นไปเยอะครับ อย่างนี้ก็เสร็จสิครับโอ้โหน้องเชียร์เทคตัวใส่เลยครับลูกนี้ครับ
โอ้โหเท่าไหร่แล้วหกหรือห้า
หกครับ
โอ้ยห่างเลยว่ะ
ฝั่งทีมชาตินำค่อนข้างห่างครับหกต่อหนึ่งครับ กระติบยกไปเจ้านิกอ๋อใส่คืนมั่งครับ ฝั่งเจ้าบ้านจะชนะได้ก็หืดขึ้นคอหน่อยแล้วครับ แต้มหนึ่งต่อหกครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรนี้กินกันค่อนข้างยากนะครับ แต้มห่างห้าแต้มนี้ถือว่าถือว่าห่างมากนะครับ เพราะว่าเสิร์ฟแปรมันกินกันยากครับ แต้มหกต่อหนึ่งครับ เสกสรรเสิร์ฟวัดช่องกลางครับกระติบยก อือหือ สุดปลายเท้าเจ้าเสกครับลูกนี้ครับ
ยังห่างอยู่
แต้มหนึ่งต่อหกครับกระติบเสิร์ฟ โอ้โหเสกยกจ่อมากครับ โอ้โหลูกยกขี่หัวเน็ตหัวเน็ตเลยนะครับ ห่าง
ลงสกรู
ห่างเน็ตไม่เกินคืบครับ ยกแม่นมากครับ สมแล้วครับที่ติดทีมชาติครับ แต้มหกต่อหนึ่งครับ เอาโดนหยิบครับ ล้นครับลูกนี้ เจ้านิก ครั้งที่สองดาบสองยังอยู่อืม สงสัยสิวิเคราะห์ผิด <laughs> เพราะว่าเลี่ยมตีหัวมันต้องวัดลูกยกเนาะ
แม่น
เนี่ย
ยกฝั่งนู้นยกดี เสิร์ฟไม่กินกันอยู่แล้ว
แต้มหนึ่งต่อหกครับ
โอ้กล้า กล้าตีไปตรงนั้นเฉยเลย
แต้มหกต่อหนึ่งครับ เสกเสิร์ฟมา น้องนิก โอ้โห ลูกเกือบล้นครับ แต่ถือว่าเข้าจุดนะครับลูกนี้ครับ ถ้าฝั่งเจ้าบ้านไล่มาสักหน่อยก็ได้มันนะครับเกมนี้ครับ ขานอกเนี่ยจะวุ่นวายกันน่าดูครับ ค่อนข้างห่างครับโดนหยิบหรือเปล่าโอ้โหน้องเชียร์มงดีครับลูกนี้ครับ ลูกยกลูกนี้ถือว่าห่างนะครับน้องเชียร์มงได้ดีครับ เฮ้ยอยู่ครับอืมไม่ขึ้นครับ โดนลูกแรกแต่ไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ขานอกถึงกับเหยียบโทรศัพท์ตัวเองเล่นแล้วนะครับเอาเอา <laughs> กดดันครับ <laughs> แต้มหนึ่งต่อหกครับ กระติบน้อยจุดพุไปเสกสรรยก ออกครับเอาได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับ
ยกอีกยกอีก
คิดอะไรไม่ออกครับจุดพุไปก่อนครับให้ลูกย้อยลงหลังไปก่อนครับ สองต่อหกครับ อ้าวน้องเชียร์โมงพลาดครับ ถือว่ายกสวยแล้วนะครับน้องเชียร์กะฝั่งหน้าเน็ตเลยนะครับ กลายเป็นติดเน็ตไปครับ
ลงตังฝั่งนี้ ยัง ต้องบีบบีบมารัดช่องกลางบีบบีบต้องบีบอย่างนี้
ไม่รู้ว่าฝั่งโน้นดึงราคาหรือเปล่านะครับ แต้มสามต่อหกครับ กระติบน้อยจุดพูไปอีก เสกยกมา อืม น้องเชียร์แค่หมงสะกิดครับ
เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด
ยกจ่อขนาดนี้ทำอะไรก็ได้ครับถ้าเป็นภาษาตะกร้อก็บอกลิ้นเลียก็ลงครับ แต้มหกต่อสามครับ อ้าวโดนส้นน้องเชียร์ครับ โอ้น้องเชียร์หยอดไม่ข้ามครับ
อุ้ย
ลูกนี้จริงๆน่าตีวัดแรงไว้ก่อนนะครับลูกนี้ครับเพราะว่าลูกห่างนะครับ
หยอดหน้าเน็ต เหลี่ยมจะตีเหลี่ยมหยอด
เสกยกค่อนข้างห่างครับลูกนี้ครับ น้องเชียร์ตัดสินใจที่จะหยอดครับไม่ข้ามครับ แต้มสามต่อหกครับ แต้มหกต่อสามครับ เสกสรรเสิร์ฟมา ห่างนิดนึงครับ อืม จริงๆลูกนี้ยกค่อนข้างห่างครับ เจ้านี้แก้ไขได้ดีครับ โอ้ ฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้มสามต่อหก กระติบหยอดไปเสกสรรยก ล้นครับ เอาน้องนิกเก็บแต้มได้หรือเปล่า อ้าวเก็บแต้มได้ครับ
โอ้ยโดนตะกร้อไหม
ไล่มาเป็นสี่ต่อหกแล้วครับ
ห่าง
น้องนิกบอกว่ายกให้ผมตีห่วงง่ายๆมั่งก็ได้
มันไม่ได้ลงพื้นอ่ะ มันเสียวทุกลูกเลยมันไม่ลงพื้นเลยติดขาทุกลูก
<laughs> ฝั่งโน้นเขาพื้นระดับทีมชาติกับนักเรียน นักเรียนไทยนะครับ โอ้เจ้าเสกเสิร์ฟพลิกเน็ตอีกแล้วครับ เกมนี้นี่พลิกเน็ตประมาณสามลูกแล้วนะครับ เสิร์ฟดีมากครับลูกพลิกเน็ตแล้วลงต่อหน้าเลยนะครับ
เกมเท่าไหร่
เจ็ดสิบสองครับ นักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ
เปลี่ยนทำไมวะฝั่งนู้นเสิร์ฟพลิกเน็ตอยู่ดีๆ
ก็ฝั่งนี้เขาอยากเปลี่ยน แต้มเจ็ดต่อสี่ครับ อือเกือบพลิกเน็ตอีกแล้วนะครับ เสิร์ฟวัดเน็ตอย่างเดียวครับ สวัสดีครับ ฝั่งเจ้าบ้านตามอยู่สี่ต่อเจ็ดครับ โอ้โหยกจ่อมากครับ นี่แหละครับเป็นข้อดีของพื้นทีมชาตินะครับ ต้องฝึกซ้อมมาเยอะครับกว่าจะได้ขนาดนี้ครับ แต้มเจ็ดต่อสี่ครับ เสกสรรจุดพลุมั่งครับ ยก เอาห่างครับ โอ้โหยกอย่างนี้ใครจะไปรับล่ะครับยกจอขนาดนี้ครับ น้องเชียร์นี่สบายใจเลยครับ ไล่มาเหมือนจะทันครับโดนฉีกหนีออกไปอีกแล้วครับเจ้าบ้านครับ แต้มแปดต่อสี่ครับ ลูกออครับ
เราขึ้นเสาตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้แหละ ไม่โดนนะมันใกล้ๆใกล้ๆ ว่าเราขึ้นเสา
แต้มสี่ต่อแปดครับ
ก็โอเคไม่หรอกที่จะตั้งเสาสมมติว่าเราใส่เสา หรือเสาเสาตรงนี้มันไม่ถาวรไง อ่าเราจะทำเสาถาวรเลย ภาพ
แต้มแปดต่อสี่ครับ ลูกออครับ
ว่าเราเราขึ้นตรงนี้ หรือ
นี่คือพี่จะทำเอง
มันก็ต้องมีไฟเลี้ยงแล้วไง
ใช่ต้องมีไฟเลี้ยง กำลังมองตามมุมนี่มัน
ลองดู มองตามมุมมัน
จะไม่เหมือนมุมข้างหลังไหม
ใช่จะไม่เหมือนมุมข้างหลังที่ว่า
ตั้งแปดต่อสี่ครับ
ว่ามันมองไม่เห็น ตรงกลาง
เอากระติบแตกครับ
ไม่ต้องติดใช้ร้อยสายเดินมาอย่างนี้
เป็นท่อเลย
เราไฟ แล้วก็เดินตามเป็น
แต้มเก้าต่อสี่ครับ โอ้ยเกือบพลิกเน็ตครับนิดเดียวครับ โดนแถบขาวแล้วครับแต่ลูกกระเด็นเด้งกลับคืนครับ แต้มสี่ต่อเก้าครับ โอ้โหยกจ่อมากครับ เนี่ยครับ ในเหลี่ยมตีหัวนี่ยังวัดกันที่ตัวยกนะครับ
สวยมากอย่างนี้
แต้มเก้าต่อสี่ครับ เอากระติบแตกครับ โอ้โหกระติบแตกครับ
ไม่งั้นมันจะกลายมุมแบบ นู่นเลยอะ ก้มลงมา ตรงพ้นหัว ห่างยัง นี่คือสองเมตร ประมาณนี้พี่ขึ้นได้สามเมตรแล้วเนี่ย
ครับสามเมตรครับ สามเมตร
แต้มสิบต่อสี่ครับ
แล้วไฟจะมายังไง ถ้าถ้าเสา ท่อ ถ้าเป็นท่อลงไปข้างหลังเลี้ยวขวาคือขึ้น
ได้ครับ
ขึ้นแล้ววิ่งเข้านู่น
ได้ ได้ครับ ได้ครับไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับ เพราะคนพวกนี้ไม่หนา
หนึ่งสอง
กล้องนี่มัน
สี่ต่อสิบครับ
จริงๆแล้วแต่พี่คือชุดไอตัวเครื่องบันทึกอะมันมีสี่แปดพี่จะติดพี่จะใช้เครื่องสี่แต่แค่สองตัว ไม่จำเป็นต้องติดครบทุกตัวทุกตัว
ราคา
เมื่อกี้เจ้าเสกสรรยกล้นไปนะครับ อะไรมาเป็นห้าต่อสิบครับแต่สกอร์ก็ยังค่อนข้างห่างครับ ราคาข้างนอกนี้
ซื้อเสาแบบนี้มา ซื้อเหล็ก
แทบจะเรียกว่าหมดราคากันแล้วนะครับ
อ่า
ราคาต่อสิบนี้ยังไม่มีใครลองเลยนะครับ
หรือเอาตรงนี้ออก
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครท่านใดที่รับชมอยู่นะครับ ตอนนี้น้องเก่งบ้านประขามมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้ถ่ายน้องเก่งด้วยนะครับ
ได้ครับ
ไฟลงทุกวิ่งวิ่งเข้า
ได้ครับ
น้องเก่งนี่น่าจะเป็นตัวยกให้ป๋าหมานนะครับ เจอกับเจ้านาวินนะครับ
เครื่องกับราคากล้องนะไอ้ราคานี่ก็ให้กล้องเดียวไม่เคยทำ
พี่โหน่งเขาแนะนำมานี่เป็นลูกชายของไอ้ นั่นใช่ไหมครับ ครับใช่ อยู่ เค บี ที ด้วย
มาดูกันครับ มีช็อตหนึ่งนะครับดูดูเจ้านาวินนะครับวันนี้มานะครับ มายืนเป็นไลแมนนะครับ เนี่ยครับ เสื้อลายๆนะครับยืนเป็นไลแมนนะครับวันนี้ครับนาวินครับ อดีตของเจ้าวินนี่คือเดี่ยวเบอร์หนึ่งประเทศไทยนะครับตอนนี้มายืนเป็นไลแมนนะครับ พี่ตัวเล็กยืนเปลี่ยนอาชีพมาเป็นไลแมนแล้ว อือหือยังโดนหลังเท้าน้องเชียร์อีกครับลูกนี้ครับ คือระหว่างน้องเชียร์กับกับเจ้าเสกเนี่ยนะครับ เดินแบบ ขึ้นไปข้างหน้าเลยครับ คือถ้าเจ้านิกมงยัดตัวนี้มีสิทธิ์โดนหน้าเลยนะครับ เดาใจเลยครับว่าเจ้านิกจะมงฝังอย่างเดียวครับ เอาโดนส้นครับยังอยู่อีกครับห่างครับลูกนี้ครับ กระติบ เก็บแต้มได้หรือเปล่า เก็บแต้มจนได้ครับ เนี่ยครับทั้งเกมครับเพิ่งเห็นยกเป๋ครับเจ้าเสกครับ แต้มหกต่อสิบครับโอ้โอ้ แต้มสิบต่อหกครับ เอาโดนหยิบแล้วครับ โอ้โหน้องเชียร์โมงเล่นทาง เจ้านิกสุดขาจริงๆครับ ตั้งสิบเอ็ดต่อหกครับ เกมนี้แอดมินก็โดนนะครับ มั่นใจเจ้าติ๊บกับเจ้านิกครับว่าเป็นเจ้าบ้านครับ แต่ไม่เป็นไรครับลุ้นต่อครับยังไม่จบเกมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นี่คือปลอบใจตัวเองนะครับ โอ้โหน้องเชียร์มงทิศทางดีมากครับลูกนี้ครับ ตั้งสิบเอ็ดต่อหกครับ โอ้เสิร์ฟพลิกเน็ตที่เดิมเลยครับ ห้าแล้ว แล้วพลิกเน็ตลงลงข้างหน้าเลยนะไม่ได้ เด้งอะไรไปไหนเลยนะ
ถ้าเสยขึ้นอย่างเงี้ยนะพี่
คือมันเสิร์ฟน้ำหนักแบบพอดีถ้าเสิร์ฟกระแทกแรงกว่านี้มันก็อาจจะพุ่งแต่ไอ้นี่
โอ้เกมสิบสามนี่หว่า
เอาแข่งขันกันที่สิบสามแต้มนะครับ
พี่เน็ตสี่ลูก แต้มสี่
แต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อหกครับ โอ้โหยกจ่อมากครับลูกนี้ครับ อ่ะน้องเชียร์ได้มาเสิร์ฟแล้วนะครับ จะเสิร์ฟปิดฉากเลยหรือเปล่าครับ ตั้งสิบสองต่อหกครับลูกเดียวเกมครับ เอาโดนหยิบแล้วครับ เกมเลยหรือเปล่าครับโอ้เกมครับ ผลการแข่งขันนะครับ เจ้าเสกทีมชาตินะครับกับน้องเชียร์นะครับเอาชนะกระติบนิกไปได้ด้วยสกอร์ สิบสามต่อหกครับ